สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาเที่ยวชมนะคะ ทุ่งนายามเย็นๆนะคะ แล้วก็ผ่านมาที่นี่พอดีนะคะ ก็เป็นบ้านเก่าที่ทัดดาวเคยอยู่นะคะ สมัยเมื่อตอนเรียนชั้นมัธยมต้นนะคะ ถึง มัธยมปลายนะคะ ก็เคยอยู่ที่บ้านนี้นะคะ อยู่ตรงทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่ทัดดาวเคยอาศัยอยู่ เดี๋ยวผ่านไปขากลับนะคะ จะถ่ายให้ดูนะคะ วันนี้จะพามาดูชมบรรยากาศวิวทุ่งนาแล้วก็ต้นตาลนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะบรรยากาศนะคะ ก็ตอนเย็นๆแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะคะ ทางด้านหลังทัดดาวก็จะเป็นฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะคะ ก็จะสะท้อนแสงนิดนึงนะคะ แต่ถ้าตอนเช้าๆสวยมากเลยนะคะ คือถนนเส้นนี้จะมีตั้งแต่ทิวต้นตาลเลยนะคะเนี่ยต้นทิวต้นตาลยาวเลยนะคะเนี่ยบรรยากาศนะคะ ตอนเด็กๆนะคะทัดดาวก็จะ มาเลี้ยงวัวนะคะ ก็จะไล่ไปนู่นเลี้ยงเป็นกิโล2กิโลเลยนะคะเนี่ยค่ะเมื่อก่อนทัดดาวจะอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนี้นะคะเนี่ยค่ะ ทิวต้นตาลบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะเมื่อ 20-30 ปีที่แล้วต้นตาลยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็ ต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ พอกลับมารอบนี้นะคะ ในรอบเกือบ30 ปีนะคะ ก็แบบว่าต้นตาลแบบว่าโตมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศท้องทุ่งนาตอนเย็นๆนะคะ ได้กลิ่นอายของความแบบ ตอนเป็นเด็กๆนะคะ อันนี้น้ำก็เพิ่งลดนะคะ เพราะว่าน้ำท่วมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางนะคะ ดูค่ะมีตั้งแต่แบบว่าวิวต้นตาลสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ทิวต้นตาลทั้งนั้นเลยนะคะกำลังแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเนี่ยค่ะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ เป็นแบบว่าลมหนาวนะคะ มาได้3วันแล้วนะคะเนี่ย ช่วงแบบว่าจะเปลี่ยนฤดูกาลนะคะ จากปลายฝนต้นหนาวเนี่ยเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ก็จะแบบว่า จะ6 โมงแล้วพระอาทิตย์ยังไม่ลับขอบฟ้าเลยนะคะนะยังอยู่สูงอยู่เลยนะคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะ6 โมงอันนี้ก็คือ น้ำท่วมนะคะเพิ่งยุบนะคะ ถนนหนทางเนี่ยก็จะท่วมหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆค่ะนะคะต้นตาลสวยมากเลยนะคะ มีทั้งต้นลานด้วยนะคะ ถ้าเกิดจับมุมได้นะต้นตาลนะจะเป็นทิวแบบว่าสวยมากเลยนะคะเนี่ยยาวไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ บ้านของทัดดาวที่เคยอยู่นะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศต้นตาลสวยมากเหมือนในละครหนังที่เขาไปถ่ายแถวเพชรบุรีนะคะเนี่ยค่ะต้นตาลก็กำลังโตนะคะ เรียงรายแบบว่าสวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ ตอนจะ6 โมงนะคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะ6 โมงแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากทุ่งนาสีเขียวนะคะเนี่ยค่ะ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น หมู่บ้านของทัดดาวนะคะ แล้วก็อันที่ทัดดาวอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านที่เคยอยู่นะคะ หมู่บ้านปู่ย่าตายายนะคะ นะคะสวยมากเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนเย็นๆนะคะสำหรับ FC ท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวอินดี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบ้านค่ะไปกันเลย นี่ค่ะก็จะพากลับบ้านแล้วนะคะ ดูทิวต้นตาลไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ แบบว่าสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ อ้ายสะท้อนแสง เนี่ยค่ะพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้านะคะ ไปกันเลยค่ะ ต้นตาลอันนี้ตั้งแต่หลายหลายปีมากเลยนะคะเนี่ยสูงขนาดนี้ไม่ใช่เป็นร้อยปีเลยหรอกค่ะเนี่ยค่ะ อาจจะดูมืดนิดนึงนะคะเนี่ยค่ะต้นลานนะคะมีอยู่2ต้นนะคะฝั่งทางนี้นะคะ ต้นลานต้นลาน ก็จะประมาณนี้นะคะถ่ายบรรยากาศนะคะตอน <coughs> ย้อนแสงพระอาทิตย์นะคะแล้วก็สระตรงเนี้ยนะคะ สระตรงนี้ทัดดาวก็เคยมาตักน้ำกินนะคะกับคุณแม่นะคะเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะคะเนี่ยเคยมาตักน้ำกินนะคะน้ำดื่มนะคะ เนี่ยค่ะบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่แหละค่ะทางก็จะประมาณนี้เลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพามาดูบ้านเก่าค่ะเป็นบ้านของคุณลุงนะคะเมื่อก่อนนะคะก็ เราจะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ทิวต้นตาลก็สวยมากเลยนะคะเนี่ยค่ะเมื่อก่อน เนี่ยต้นตาลยังไม่เยอะเท่านี้นะคะทุกวันนี้แบบว่า เหมือนเจ้าของเขาจะปลูกนะคะปลูกเสริมนะคะเนี่ย นะคะบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เข้าไปนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้านนะ แต่ว่าบ้านของคุณลุงอ่ะจะอยู่นอกนะคะอันนี้ก็เป็นที่ของคุณลุงทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย เป็นป่าเป็นอะไรนะคะเรามาอยู่ตั้งแต่ พอซื้อที่นะคะคุณลุงซื้อที่ตรงนี้นะคะเราก็ ย้ายมาอยู่เลยนะคะแล้วก็คุณลุงก็ปลูกบ้านอะไรนะคะ แล้วก็มีวัวเลี้ยงนะคะแล้วก็เลี้ยงนะคะสมัยก่อนนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ แต่ก็จะมองไม่เห็นแล้วล่ะค่ะนะ ข้างในตรงนั้นก็จะเป็นบ้านนะคะตรงข้างในนะคะ บ้านที่ทัดดาวเคยอยู่นะคะมันมืดแล้วอะค่ะ นะบ้านที่ทัดดาวเคยอยู่นะคะก็จะอยู่ตรงข้างในตรงนั้นนะคะ เป็นบ้านนะคะมืดมากเดี๋ยววันไหนว่างนะคะก็จะพาเข้าไปดูนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะไปแล้วค่ะ